เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่ใน map Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ map Roblox ที่เราเล่นนี่ก็คือเจ้าลิงกล้วยตัวนี้นี่
เย
โอ้โห
้
เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าชิมแปนชินีบานานีนีไง
นี่ครับมา
มันหากล้วยอยู่ยังไงฮะ
เนี่ยมากับเหล่าแฟนคลับนะครับ ทั้งหลายเราจะมาหนีลิงกินกล้วยกันมาไปพวกเราไปกันแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย Let's
หนี
ไปไปเดินเข้าไปเลย
go
มานี่เราต้องปีนเหมือนลิงด้วยเหรอเนี่ยเยอะเฉอะเจอโอเคมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปเร็วไปเร็วเอาหมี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 ไปแล้ว
หมีตกหมีตกหมีตก
เฮ้ยเหลือห้าวิเจ้าต่อเหลือห้าสี่สาม
เฮ้ยไปยังไงอะอันนี้ไปยังไงอะ
เสร็จแน่โดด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 เจ้าต่อโดด
เฮ้ยลิงมาว้าว
โอ้ยทัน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 โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาไปเอาไปเอาไป
โอ้ดูดิชิปาชีดีชิปาชีดีวะชิปาชีดี
โอ้โห โอ้เหมือนกันนะเนี่ยดูเร็ว
ใช่นี่มันเหมือนหอคอย Tung Tung เลยเจ้าหมี
มาเร็วมาเร็วพวกเรา
ฮึบเฮ้ยเจ้าฮึบดิโหนเป็นทาซานโหนเป็นทาซานอ๋อเออนั่นแหละกระโดดเออกระโดดเออเจ้าหมี
เอามามา
นี่แกเป็นหมีหรือเป็นแกเป็นลิงเนี่ยเจ้าหมีเฮ้ยเฮ้ย
เร็วพักก่อนพักก่อนพักก่อน
เฮ้ยหลบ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 ในกระท่อมหลบในกระท่อม
พักก่อนพักก่อน พักพักหลบในกระท่อมหลบในกระท่อม
หลบหลบหลบ
เร็วหลบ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 
ก่อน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 
อบ อบอบอบ อบอบอยู่ในกระท่อมเนี่ยแหละ
โอ้ยดีไงอุ้ย
อบอบไว้ เอ้าใครตายฮะ
น้องๆโดนกันหมดเลยข้างนอก
เรียบร้อย
น้องๆโดนกันหมดแล้วเออ
โอเค ไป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 
ไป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 
ต่อไปต่อ
ไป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  go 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 go
โกย โกยโกย โกยไปเร็วไปเลย
โกยโกย
โอ้ยโอ้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยหวาดเสียวมาก
ไปเจ้าหมีระวัง มันจะลื่น
หมีหมีหมีระวังหมีหมีหมี
มันจะลื่นมันจะลื่นตกเจ้าหมีมันจะลื่นตก
อีก
โอ้
อีกประมาณสิบกว่าวิหมีสิบกว่าวิเร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย
ว้ายว้าย ว้ายว้าย
ไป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 รอด้วยรอด้วยรอ
ว้าย ว้าย
เฮ้ย
ฉันย้อนกลับอ่ะฉันย้อนกลับ
เฮ้ยจะจะจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะต่อ
อุ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วกลับกลับกลับ
สี่ สามสองหมีเราเละแน่หมี
กลับ อุ้ยมาแล้วมันมาแล้วเป็นกองเลย
มันมาแล้วหมี
ตายอีกแล้ว
ไป อู้ใหญ่รอดใหญ่
โหดูดิ
ไปไปไป
รอด
โอเค
ไปไปเร็ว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 
เฮ้ยฉันกลับมาที่เดิมเนี่ย
กลับมาที่เดิมก็เริ่มใหม่แล้วต่อจะไปดู
ไอ้มันก็ตามหลังแกมาเนี่ย
เอาเอาเจ้าหมีก็มาเหรอ
อันนี้ง่ายแล้ว
มาด้วยฉันด้วยเนี่ย
ไอ้จัก
นี่แก
จักง่ายกว่าอันนี้ยากกว่าเดิมไม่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 
ง่ายมากง่ายมาก เฮ้ย ดีดีเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ยังไงอ่ะเออ
ไปเร็วไปเร็วต่อมาหลบก่อนมาหลบก่อนมาหลบก่อน
ฉันต้องกระโดดขึ้นเหรออ๋อฮึบกระโดดขึ้นแล้วก็ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงนี้ได้ปะโดยที่ไม่ต้องแบบเข้าบ้านไหนลองดูดิ
ของฉันหลบได้นะตอนแรกอะ
อ่ะ อ่ะไหนเทส เฮ้ยมันมาแล้ว มาแล้วนี่ไง
อ่าหลบได้
หลบได้โอเค เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปนะครับทุกคน
โอเคแต่ตอนนี้เราต้องเป็นต้องไปละ
นี่ อ่ะ ฮึบชึบดูซิว่าเราจะผ่านได้ไหมไปจึ๊บนี่
ทุกคนมาเร็วครับ
อ๋อนี่ไงเห็นไหมน้องบอกมาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
ไปชึบชึบนี่นี่แล้วก็อันนี้รัดมาเหรอคุณบอดี้
ลัดลัดลัดทางนั้นลัดจะต่อ
ใช่ใช่ไว้ลื่นลื่นตายตาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยว้าเออเออ
โอ้ โห ไม่นะจะต่อระวังเข้ามาเข้าหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
เจ้าหมีเจ้าหมี เอาพี่ต่อ วันนี้วันนี้นี่อ๋อนี่เราอยู่อยู่กับน้องเขานะครับอ๋อเจ้าหมี
นี่
ไปไปต่อไปต่อเร็วเจ้าหมี
นี่เรา เราเราอยู่กับน้องเขา
ก็คือเรากินกล้วยอยู่ตรงเนี้ยปึ๊บ เฮ้ยว้าว เฮ้ยชึบโอเคกระโดดเฮ้ยเจ้าหมีฉันโดดไม่ผ่านสักทีเลยตรงเนี้ยยากมากเลย
มันยากตรงนี้มันยาก
เออคุณยาย
อะค่อยๆโดดค่อยๆโดดเจ้าต่อระวังนะเวลาจะหมดแล้วยายเป็นกำลังใจให้
ไอ้
แอบก่อนแอบก่อน
ช่วยช่วยมีด้วย
เจ้าหมีเจ้าหมีนู่นนู่นซูมเจ้าหมี
ช่วยมีด้วยช่วยมีด้วยนี่ช่วยด้วย
เฮ้ยกลับกลับกลับมาที่เดิม
เอาหมีว่ายว่ายมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่คุณยายฉันว่านะตรงนี้มันยากกว่าเดิมแน่เลย เฮ้ยเฮ้ย
ยากจริง
เฮ้ยนี่นี่นี่ฟึบฟึบฟึบเจ้าลิงกินกล้วยเนี่ย เราน่าจะมีแบบเติมเติม item แบบ วี ไอ พี นะเฮ้ยชึบ เฮ้ยคุณบอดี้น่าจะรอดนะตรงเนี้ยรอดปะ
เฮ้ยฉันฉันว่ารอดแล้วรอดแล้วเจ้าต่อมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วอีกห้าวิเร็วเจ้าต่อเร็ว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 
โอ้ยรอดแล้วมามามาอัตมาอัตมาไปไป
โอ้กว่าจะมา
ไปไปไปต่อครับรออะไรไปต่อสิครับ
ไปไป ไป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 สิไปสิ
ไปเร็วไปแบบเจ้า
ไปไป
ว้ายว้าย
หมี
เอ้าคาตาเลยเจ้าต่อมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยากอันนี้ยาก อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะว้าว้าว้ารอดไหมเนี่ย สามสองหนึ่ง
ต่อมาเลยครับพี่ต่อ
เย้
โอ้ยรอดมาอย่างปาฏิหาริย์
โอ้ อุ้ย เฉียดฉิวเฮ้ยแล้วมีตัวลิงอยู่ตรงนี้ตรงหน้าเราเห็นปะ
อันนี้ต้องรอคนก่อนใช่ไหมครับผม
ใช่
โอ้ย
ไปต่อเลยเหรอครับ
ระวัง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 
เฮ้ยอย่าโดนลิงกล้วยอย่าอย่าโดนลิงกล้วย
อย่าโดนอย่าโดนโอดเอ็นโอดเอ็นโอดเอ็น
นี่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 เฮ้ยจะ
อันนี้แหละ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 เนี่ยอันนี้แหละ
เฮ้ยชึบโอเคได้อยู่คุณบอดี้นี่ไงเฮ้ยอันนี้มันจะพัง
กำลังไปอยู่กำลังไปอยู่ เหลือสิบวิสุดท้ายตายฉันตายแน่เจ้าต่อ
ฮึบ เฮ้ยฉันรอดฉันรอดวู
ดูถ้า
้
ลงมาข้างล่างฉันต้องลงมาข้างล่างไม่งั้นไม่รอด
โอ้ยอันนี้ลิงแบบเยอะมากเลย แล้วเจ้าหมีอ่ะเดี๋ยวนะเฮ้ยจุ๊บโอ้ยฉันอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้เพื่อนๆไปกันหมดเลยข้างล่างโอเค ไม่เป็นไรเราเป็นตัวแทนเพื่อนๆนะครับในการกระโดดขึ้นไปเพราะเราเป็นลิง ชึบจุ๊บจุ๊บเฮ้ยยากอยู่เฮ้ยลงไปตรงนี้โอเคขึ้นมาโอ้ใช้พลังสูงมากอีกสิบวิทุกคน ไม่งั้นซิมฟาซินี่มันจะกินเรามาเราไม่ใช่กล้วยนะโอเค ดี มาถึงแล้วเราไม่ใช่กล้วยกล้วยบอกเลยมาแล้วเจ้ากล้วยข้างล่างโดนกันเยอะมากทุกคนมาหนึ่งวิไปฮึบฮึบ challenge สุดๆนะครับตอนนี้ฮึบฮึบกระโดดข้ามมาตรงนี้โอเค ตรงนี้ไปเอ้าไปไงอะเดี๋ยวเฮ้ย มันขึ้นยังไงเนี่ยตรงเนี้ยอ๋อเราเราต้องไปอย่างนั้นอ๋อโอเคเดี๋ยวเรากลับก่อนแป๊บนึงไปเตรียมตัวใหม่รู้แล้วมันก็คือให้เราลงไปเลยอ๋อ นี่ครับก็คือให้เราชนกำแพงได้ไปเลย ได้ได้งั้นตาหน้ามาไป ฮึบฮึบ เว้ยไอ้ไอ้เฮ้ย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 เดี๋ยว ย้อนกลับมาที่เดิมโอ้โห คุณวาดิสู้เขา
มาเลยมาฉันพร้อมแล้วพร้อมจะลุยกันมานานแล้วเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละไปเลยนี่คุณวาดิเราต้องชนไปเลยนี่ปึ๊บนี่
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่นี่แก
อ๋อ นี่มันจะคอยดันเราไว้ใช่ไหม
ใช่มันจะดันดันลงมาอ่า
โอ้โห
โอเคขึ้นมาฮึบ
ไปเร็วไปเร็วจะถึงแล้วต่อต่อต่อไปเร็ว
เย้ อ๋อโอ้โหดู
เย้เรารอดเดี๋ยวต่อต่อใจเย็นใจเย็นใจเย็นเหลือหกเจ็ดวิสุดท้ายใจเย็นใจเย็น
ดูทางข้างหน้าสิคุณบอดี้โอ้โห
เรา
ขวาซ้ายขวา
เราต้อง โดดนะอ้าว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมีเสียง
อ้าวโห
เจ้าหมี
เสียง
เจ้าหมีเจ้าหมี
เจ้าหมีโดนแล้วเจ้าหมีโดนแล้วไปคุณบอดี้
ไปเลยเจ้าต่อไปไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยไกลไปทำไมไม่รู้
โอเค โอเคอุ้ยลิงกินกล้วย อุ้ยมาตามเราฮึบรอด
อุ้ยลิงตามหลอกหลอนนะ
ใช่ลิงตามหลอกหลอน โอเค
เราต่อเราต่อเราต่อฉันจะรอดไหมเนี่ยจะต่อ
เป็นไงเป็นไงรอดอยู่รอดอยู่เออเออเฮ้ยมามามา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอุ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 ้ย
มานั่นแหละโอ้โห โหดูข้างล่าง ไอ้แชมป์ปีนี่อะไรเนี่ยมันเมื่อไหร่จะเลิกไล่ล่าเราแล้วเรามาอยู่ต้นกล้วยมันปลอดภัยตรงไหนเนี่ยไม่เข้าใจเลยเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันมันพังมันพัง
เฮ้ยมันมันหล่นจะต่อมันจะระวังระวังมันมีอันหลอกมีอันหลอกอุ้ย
เออมันหล่นมันหล่น เฮ้ยโอ้โห
แย่ละ
โอ้โห
แย่ละ
ไปไงเนี่ยไปไงก่อนแล้วมันจะขึ้นมาให้เราไหมอ๋อขึ้นมาแล้ว
แย่ละ แย่ละไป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 พร้อมกันไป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  ไป
โอ้โห
สุดยอด
โอ้ย tag team tag team คุณยายกับเจ้าหมีไม่รู้เป็นไงบ้างเนี่ยอ๋อ
น่าจะเป็นอาหารลิงอยู่ข้างล่างอะ
ฉันกำลังกระโดดอยู่ตอนเนี้ยมันน่ากลัวมากๆเลยฉันว่าฉันไม่รอดแน่เลยเนี่ย
มาแล้วมันออกไล่ล่าแล้วตอนนี้
พวกเรารอด
คุณยายหนีแล้ว
เอ๊ะ
ชัดเลยเสียงนี้คุณยายกลายเป็นอาหารลิงไปแล้ว
ไป ชึบ
ตามอยู่ตามอยู่ไปเลยไปเลย
เอ๊เน่นี่กระโดดขึ้นมาฮึบโอ้โหอันนี้ง่ายอยู่เป็นไง
โอ้ย easy อันนี้ easy
ใช่ ข้างหน้าน่าจะเป็นเส้นชัยแล้วนะข้างบนน่ะใกล้แล้วนี่คือเราชนะเราได้อะไรอ่ะถามก่อน
ได้ได้ขิง ได้ขิง
คือได้กล้วยได้กล้วยไม่เอานะ
<laughs> ลิงบอกเอาไปเลยสองหวี
ไม่เอาฉันไม่ใช่ลิง
ไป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 เจ้าต่อไป
เฮ้ยไป ไปไปไป วู้โอ้โห ตอนแรกทำไมมาเยอะๆตอนนี้ทำไมเหลือแค่นี้ ฮึบฮึบ
นั่นนะดิ
ฮึบฮึบโอเค ไปละ
โอ้
โอ้
โอ้โห
ว้าวโอ้ว้าว ว้าวโอ้ว้าวโยโยโยออฟซี่
ไปไปไปเอาเอาสิเอาสิเออเอาสิ
อ้า อ๋อเน
อุ้ย่
หุย
ข้างหน้าเกว่ามันไล่เราไหม
ดัก ไล่อยู่แล้วดักอยู่แล้วคือตายเลยอะ
เอาเอากล้วยโยนให้มันทีดิ
มันจะกินหวีเนี่ยดิเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้ชันหรือเปล่า
เออ
เขียวๆเหมือนกันด้วย
เดี๋ยวนะ
อ่ะแกไปก่อนแกไปก่อน
ฮึบไปแล้ว
เอ้ามันไม่ไล่
ฮึบ เฮ้ยไม่ไล่โอเคสบายอยู่
โอเคมีมารยาท
เฮ้ยระวังระวังคุณมาดิโอเค
เอาเอาละ เอาละ
เออ
เอาละแล้ว
เออ
แล้วฉันไปไงเออนี่ไงมาแล้วโอ้ใจคอไม่ดีเลย
มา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 เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ เย้เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวนะปีนเชือกเหรอ
โหนโหนโหนเป็นทาซานเป็นทาซานแต่เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย มา
ต้องรอดอยู่แล้วลิงเริ่มออกล่าข้างล่างน่าจะกลายเป็นอาหารลิงฉับ
คุณยายโดนไหม
อ่ะยายยังไม่โดดตอนนี้ยายอยู่กับเจ้าหมียายยังพอรอดอยู่
เฮ้ยถึงไหม
ระวัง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 ถึงถึงเอ้ยเอ้ยแย่แล้วแย่แล้วเอ้ยแย่แล้วจะต่อแย่แย่แย่แล้วฉันฉันแย่แล้วฉันแย่แล้ว
เฮ้ยถึงอยู่ เฮ้ยฉันถึงอยู่
ฉัน ฉันต้องลงไปข้างล่างแล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย ฉันแชมป์แล้ววู้เย
โอ้
้เอา เดี๋ยวนะ มันยกให้ฉันเป็นเจ้าแห่งลิงอ่ะ
โอ้สมแล้วสมแล้วคืออยู่คืออยู่
เฮ้ยแกก็เหมือนลิงอยู่แล้วเป็นอะดีแล้วเจ้าแห่งลิง
เดี๋ยวนะฉันเป็นเจ้าแห่งลิงเหรอบานาน่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ banana split ด้วยเจ้าต่อตะปิโด
ชิมแปนซีดีบานาน่าดีอะไรอะบานาดีดีทาวเวอร์วู้ในที่สุดนะครับผมก็เป็น
อร่อยเลย
เจ้าแห่งลิงแล้วนะครับในการกินกล้วยแล้วเดี๋ยวผมจะไปปีนต้นกล้วยแล้วไปกินกล้วยนะครับโอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้พวกนั้นไม่ได้เป็นลิงเหมือนฉันมันน่าจะอิจฉาฉัน
นี่ เจ้าต่อแกไม่ได้เป็นลิงอย่างเดียวปีนต้นกล้วยอ่ะแกปีนต้นมะพร้าวด้วย
เป็นไร <laughs>
ปีนต้นมะพร้าวอ่ะปีนไม่พอเอาไปล้างหน้าด้วย
เย้ในที่สุดนะครับผมก็
ต้องแกเราเอามะพร้าวล้างหน้าอ่ะบอกไว้ก่อนเลย
ไปแล้วทุกคนเราคาเจ้าหมีไปแล้วบาย
บายบาย ไปเลยไปไม่มีใครต้อนรับแกออกไปเลย